สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะมื้อนี้กะ พามาเข้าสวนคือเก่าเนาะค่ะ หลังจากเมื่อคืนเก็บผักไปบ่ได้ทายค่ะพี่น้องเก็บอย่างเร่งด่วนและเร่งรีบ
ส่ง ส่งเที่ยงคืน
ส่งประมาณห้าทุ่ม
แม่นครับสวัสดีครับ
ห้าทุ่มกว่าๆ
พี่น้องเพิ่นมาซื้อ
มื้อนี้มี เอฟ ซี มาซื้อผักเด้อจ้าพี่น้อง นี่ค่ะพริกของเฮากะเกือบเก็บได้ละค่ะ เดี๋ยวรอแก่จักหน่อยเนาะ พริกเขียว มะเขือเทศนี่เก็บได้แล้ว ผักกะเหลือสิล่ะค่ะพี่น้อง ว่างๆเดี๋ยวกะรื้อเฮ็ดใหม่หมดละเพราะว่าข้างเทิงก็ได้รื้อละค่ะ เบิ่งว่าสิได้หยังแหน่เอาฮอดเข่งมา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มา
เปิดเผยสะเถาะเพิ่นว่าส่องเพิ่น
<laughs> ไป เดี๋ยวมาเบิ่งมาเก็บผักกันค่ะมื้อนี้
ขึ้นส่งออเดอร์ครับไปหอดเตียงพี่น้อง
ผักบุ้งผักหยังหมู่นี่
เก็บไปอย่างละหน่อย เป็นช็อตเป็นช็อตไปสิบ่ได้ถ่ายยาวปานใดเด้อพี่น้องคลิปนี้ <laughs> ฟ้าวแดด คันเพิ่นสั่งไว้แต่เมื่อวานก็
กับพึ่งพึ่ง
<laughs> เนี่ย
พึ่งข้าวมื้อนี้แหละ
เออ
เอองาน
ต้องสั่งไว้แต่เนิ่นๆนะเพราะว่าเห็ดผักมันต้องใช้เวลา
จะไปวัดไหน
คนวัดอยู่ทางบ้านหนองหะไหม
วัด วัดน้องหาตำบลน้องหา
บ้านตะม่วงไหม
มาลกเอาแต่ตัวดอกมันเด้อ
คนซื้อก็มาซอย
ดอกสูงมัน
คันคันบ่ซอย
กันบ่ซอยก็บ่ได้ง่าย
ซอยเก็บก็บ่ได้ง่ายเด้ <laughs>
เอาตัวดอกสูงมันนะคะ
นี่เพิ่นก็เฮ็ดช่องเพิ่นคือกันเด้อครับนี่ทางเพจ
ปัญหานี่ต้องให้มันดอกก่อน
เอิ้นเหมยสะเถาะติดตามเพิ่นแหน่เพิ่นหากบหาเขียดมันๆแม่นปีนี้
มาอยู่ค่ะปีนี้บ่ทันได้ไปนำเขาอยู่เฮา
ปีนี้สาวกรรณิกาบ่ทันได้
ไปแน่บ่ไปแน่
พ้อกบเป็นโตเป็นต้นดีอยู่
ไปมื้อนั้นก็ไปลงกับพอจบเสียหาตุ่โอ้ยเป็นจะบูดงานเดียว
คันแม่น อุ้ยเขาหาได้อยู่ได้ทางผุ่นคนเฒ่าเราไปเราได้
มาเงินอาดลาด มันมันหวานหมด
ถึงมาไปกูแข็งแข็งกูบ่กินเด้อ
เกือบแล้วแล้วพี่น้อง ซอยคนละไม้คนละมือ นี่พอเฒ่าเพิ่นเอาไม้ซักบักพริกมาส่ง
พี่ก็เริ่ม
<laughs> เนาะ
เขาไปหอดไส้จะคอยมาถ่าย
เป็นหน่วยแล้วเริ่มมานี่แล้วแสดงว่า
พ่อเท้าใหม่ซักก็มี
ฮะ
เขาไปใจเกือบ
ไปเอาผัก
หอดโคราชเหรอ
อืม
เจ้าคอยมาถ่าย
เป้ใดพริกเป้ใด
สองสี่หก
มันมันงามย้อนไม้ซักบ่
ย้อนย้อนไม่ซักแล้ว
เนาะ <laughs>
ว่านั่นก็ล่มไปโดนแล้วเด้นี่
เออ
แต่ว่ามีใหม่
ยังว่าหดบางนั้นยังพอได้คำหักไปสองต้นยังว่า
เออเออ
ว่าสิปลูกแล้วเวลามันน้อยมันมีแต่ปลูกในงานหน้ากันเลย
เป้ใดพ่อเฒ่า
กำลังปีเกือบ
งามบ่ ผ่านบ่
เกือบผ่านอยู่
หน่วยใหญ่บ่
ต้นใหม่ พักกำลังปีขึ้นต้นใหญ่
<laughs> เอาแล้วแล้วพี่น้อง
อ้าวคุณยังมาใส่คืองานใหม่
นี่
บ่ได้มาจะเสือบันดด
แล้วใส่ปุ๋ยหยังถามเราที่ละตาเราใส่ปุ๋ย
ผัก
ใส่ปุ่นน่ะ
มะเขือรี่
หิวหัวก็คือขายเหมือน
ขี้หมู
<laughs> นี่
หมูแล้ว
ผักของเราเช้านี้
ขี้หมูละเนาะ
มึงนี่มันขึ้นมีแต่ไอ้
มาสายก็เก็บสายมาเด็กก็เก็บเด็ก
ไอ้พักที่เสริมเสริม
จะเห็นหมูข่อย
เอาเก็บ
พวกพัก
ยัง
ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ผมนี่มีแต่ขี้หมูเลยบ่ต้องไปหาเบียร์หยังเลย
จะเห็นหมูข่อยยัง นั่นหมูข่อยจะไปเบิ่งจะค่อยมาทวงเอา
ให้ครบเด้อ
เขาก็ว่าครบเลย เขานับเดียวเอา
เอามาสั่ง เอาเอาผักนั่นใส่ถุงก่อนนะผักกาดตัวนี้บ่ได้ซื้อเด้อพี่น้องเจ้าไปทำบุญร่วม
นี่นะ ตัวนี้เสียให้เพิ่นไปทำบุญแล้วจ้ะ
แมน
ล่าง
อนุโมทนาบุญน้ำเพิ่นนำโอ้
ล่างก่อน
อนุโมทนาบุญนำกัน
ต้องล้างตัวนี้แม่ไปให้เพิ่นล้างเอง
ผักกาดตัวนี้นี่นอนกินดีดีดีเด้อ
เออแต่เราใส่หน่อยปั้นนี่ว่ารถปั้น คนหน่อย
อ่ะ
งามสองโลเลย
แล้วล่ะค่ะพี่น้อง
เงินมาหาอยู่บ้าน
มาหาหอดบาท
ถ้าสั่งกะฮักบ่ทันได้เสื่อมอยู่
เอาใหม่ตัวตาสังใหญ่มากคุณ
สั่งจนหัก สิบสี่โลครึ่งบ่นั่น สิบสี่โลครึ่งเป๊ะ
เอา เอาสิบสี่โล
สิบสี่โลครึ่ง
สิบสี่โล
เหลืออยู่
สิบสี่โลหักออกสองเหลือสิบสอง
เหลือสิบสองโล
เออ
สิบสองโล สองร้อยสี่สิบ นี่ตัวนี้ดอกหอมสิบ ก็หนึ่งร้อยอันนี้คะน้าก็สิบ นี่ตัวนี้แถม ไปพี่น้อง แล้วล่ะมือนี้
นี่
อันนี้เอาไปสั่งให้เราติล่ะกี่บาท อันนั้นเอาโลนึงมันเลยสร้างมัน นั่นสามสิบเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ โอเค เสร็จแล้วขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่มา
บ่สุอันเนี้ย
เอาเสาบ่ทันได้กินอยู่
อุดหนุน
เที่ยงล่ะ
<laughs>
ที่เก่าเต่าอยู่เที่ยง
เออ
เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะอันมือขึ้นกับบริไทยเนาะมือขึ้นกับหลายหลายรวยอยู่ ไปส่งสองเจ้า
เจ็ดร้อย
เทิงสลัดแมน
เอาใส่กับกระตากันเลยหลายอย่าง
นี่ละ ผักของเฮามือนี่ เทิงกะหล่ำปี กะหล่ำปีกับหัวใหญ่ใหญ่นี่ จะใส่บิ๊กบิ๊ก ลาพี่
อ่า เอฟซี
ค่ะ
เอฟซีเพิ่นก็มีสองของเพิ่นอยู่
ไปเก็บ
ฝากติดตามเพิ่นนำแหน่เอิ้นไหมสะเถาะทางเพจเนาะ
จ้า ตัวก็เก็บส่งเราติละ ก็ตะเบา
ไอ้ร่วมที่หลัก
อันนั้นทางเพจ
เอาใส่เข่งเราไปก่อนคอยไปเอาลง
เออนี่ใส่เข่งนี่แหละ
สนุก
ฮะ
ใส่เข่งเราหิวไปนั่งคอยเอาเข่งแล้วลง
เออก็ให้อยู่
ตัวนี้เอาไว้นี่เออ
ตัวนี้เก็บก่อน
ดูน่ากินด้วยล่ะ
บ่ได้หอยอันนั้นให้
มากับบ่กบมาปนเนาะ
เอา
บุ้ย
เออ
หมดแล้ว
หนักเด้ออย่าว่าบ่หนัก
ให้เราแบกไปไปละไปละคนซื้อแบกเอง
เอา คนซื้อแบกเอง
คะน้านี่ก็ถุงใหญ่ๆ สิบบาทเด้อจ้ะพี่น้องนี่ ไปตลาดเขาขาย สามกรัมห้าสิบ กรัมละยี่สิบ
เอาตัวนี้เอาไปเด้อเดี๋ยวแบกไป
โอ้ย
ไปไม่หมด
โอเค
เดี๋ยวเหี่ย
ไป
ให้รวมเงินทีละ
ที่เดียวจบได้ฮอดน้ำ
แต่หอน้ำไปไปทำบุญพร้อม
<laughs> แม่น
ไปแล้ว
เดินทางปลอดภัย
ว่าจะสิจบคลิปกับบ่จบเลยดอกค่ะมาต่ออีกจักหน่อยก่อน นี่บล็อกโคลี่คือสิผสมกับลำดอกแหละคือมีสองสายพันธุ์ ตัวนี้จะไปกินเองเด้อจ้ะถ้าผู้ใดอยากได้ก็ ตัดให้เพิ่นอยู่ ไป ตัวนี้อันที่เขาปลูกมันนั้นยังบ่ซื่นค่ะ ได้
เดี๋ยวหดน้ำ
แค่สองมือเนาะ
แม่น
อ่ะทักทาย
สวัสดีครับ
ทักทายอีกแล้วความสวัสดีไปว่างหันทักทายอีกแล้วต่อกันเลยเด้อค่ะพี่น้องในคลิปนั้นกาสิมาเก็บ ตัวนี้กาสิเก็บให้เพิ่นอีกคือเก่าค่ะตามสั่งตามออเดอร์เนาะนี่มันก็หกหกแน่ก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเดี๋ยวจังหน่อยก็ทำความสะอาดแล้วก็ปลูกรอบใหม่สิปลูกกะหล่ำดอกบัดนี้มองนี้ พามาเก็บแหนงกะหล่ำปีค่ะ เก็บอีกแล้วเก็บตามสั่งตามออเดอร์เด้อค่ะพี่น้อง ดอกหอมก็เก็บให้เพิ่นล่ะ ดอกหอมก็ได้ได้หลายอยู่ค่ะได้ เพราะว่าปีนี้เขาปลูกหลาย
ดอกหอมเยอะอยู่
แมนได้ ได้หลายหลายใบแดงหย่อนอยู่
เป็นใบเท่าแล้วมั้ง
แมนจ้ะ
เปลี่ยนเป็นใบเท่าแล้ว
<laughs> แต่ก็ยังบ่ทันหมดเนาะก็ยังเก็บขายเรื่อยๆอยู่ค่ะ ว่าแต่ผู้ใดสั่งเขาก็เก็บ มาสุวิทเก็บอันนี้ไปให้หมู กำลังงามเลยค่ะแหนงกะหล่ำปีเนี่ยแต่แรกก็ว่าจะไม่เก็บเนาะคนก็อยากได้ก็เลย เดี๋ยวเก็บให้เพิ่น เพิ่นสั่งนะคะ ว่าสิเก็บไปขายตามบ้านก็บ่ได้มีโอกาสจักเทื่อมื้อนี้คะน้ากะ เกือบหมดแปลงเนาะเพิ่นมาซื้อมื้อนี้ เกือบหมดแปลงคะน้าเห็ดหอมแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่ แต่ก็ต้องรอให้เพิ่นดอกอีกก่อนเนาะค่ะ ขนาดต้นนั้นก็รอให้ลำเพิ่นใหญ่อยู่ มาเก็บแหนงกะหล่ำกันค่ะพี่น้องส่วงย่ามมาแรงต่อๆกันไปเลย จากคลิปหาหอยเด้อค่ะนี่ หอยกับไปหาหมองได้กับพ่อใดพ่อเหลวอยู่ เลาะไปจนกว่ามันสิพอจุดหมายใหม่แหละค่ะพี่น้อง โอ้ย มันหน่อยหลายกันไปยุ้มมันกระขาดซ้ำ นี่งามแห้งค่ะพี่น้องกำลังแสบเลยแหละนี่ กำลังผัดแสบ
เก็บใบออกจะสิได้เก็บง่าย
แม่นจ้ะ โอ้ยงามหลายพี่น้อง คืนเบิงบอกคนว่าบ่มี มันบ่ค่อยเห็นหุง
โอ้จำได้รีใบออกเนาะ
มื้อนี้งามหลายอ่ะ
มันมีม่วงๆเลย
กำลังพอผัดแต่ผัดเสียบผัดหวานค่ะพี่น้อง เอ้ยสุดยอดเลย หักออกเลยเด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวก็สิปลูกรอบใหม่ละ น้องแหนงกะหล่ำก็ได้เต็มคุพอดีเลยเด้อจ้ะสวยๆเลยจ้ะกำลังผัดแซ่บๆเลยเนี่ยอ่อนๆงามเดี๋ยวไปตัดแนวอื่นต่อกันเลยจ้ะบาสุวิท เอาสุวิทตัดเอ่อบล็อกโคลี่บล็อกโคลี่นั้นนี่ก็ส่วนน้อยค่ะเกือบเบิด <laughs> แต่ก็สิเหลือกะหล่ำปีเนาะหัวใหญ่ๆ ก็ถือเพิ่นจองแน่ก็สิตัดมื้อนี้ก็
ลำปีกะฮอบ่ทัน
สิหมดไปแน่ล่ะจ้ะหมดไปเรื่อยๆทุกอย่างเริ่มหมดไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง
ฮอบ่ทัน
ขนาดก็สิตัดอีกมื้อนี้สิตัดไปขายมื้ออื่นเช้า บ่มื้ออื่นเช้ากับมื้ออื่นแลง บล็อกโคลี่ของเรารอบนี้ดอกบ่ค่อยใหญ่ค่ะเพราะว่าต้นพันธุ์มันบ่ค่อยแข็งแรงบ่ค่อยสมบูรณ์ แต่ก็มีดอกอยู่เนาะมีดอกใหญ่ดอกหน่อยค่ะปนปนกันไปแหละพี่น้อง แต่ว่ากะหล่ำปีนี่หัวใหญ่แห้ง แม่นยอดเพิ่นหงิก ก็ได้แน่บ่ได้แน่ หม่องนี้ก็ไก่จิกหมด ไปอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง
ไงก็บ่ทันดอก
งาม ใหญ่กับบ่ทัน
เปล่าขาย
ขายเบิดโลดล่ะ
ไปซื้อ
บ่ต้นนี้มันบ่เป็นตาใหญ่ดอกค่ะมันก็ส่ำนี้ล่ะ
เมียน สุดแล้ว
เพิ่นอยากได้ก็ตัดส่งเลยล่ะค่ะพี่น้อง
เมียน กะเมืองกะลำนี่
จ้ะ
กะลำกับบ่ทันอยากตัดได้หัก เฮ็ดใด
ต้องตัด สี่ห้าหัว คันได้เก็บก็จนว่าค่ำค่ะพี่น้อง เก็บทุกอย่างที่ขายได้เลยเด้อจ้ะนี่ ไว้ถ้าขายน้ำบาทมืออื่นนำ หรือบ่คันมีผู้ใดมาสั่งเขาก็สามารถเอาให้เขาได้เลยเนาะค่ะ มื้อนี้ว่างก็เฮ็ดไปเลยจังซี่นะคะพี่น้อง หอมแบงก็งามสั่ง เอามาเฮ็ดก่อนเนาะค่ะพี่น้อง หลอกออกแล้วก็ล้างแล้วก็จังค่อยสิได้มัดเนาะค่ะ ทำความสะอาดก่อน
ลุยดอกหอมต่อครับ
งามเอาโหดดอกหอมก็ได้
เนาะ ใหญ่เอาใหญ่เอา
แม่นค่ะ
นี่เริ่มล่มแน่เลยเด้อพี่น้อง
ขนาดว่าเก็บไปหลายแน่แล้วก็ยัง สิเก็บบ่ทันอยู่เนาะ
เนียน
เก็บไปหลายได้อค่ะนี่ แต่ย้อนเพิ่น
เก็บไปเสาละ
หลายอย่างเสาละสองร้อยแม่นจ้ะร้อยสองร้อยร้อยสองร้อย
สองร้อยสามร้อยร้อย แม่น บ่รวมผักอื่นเด้อพี่น้องรวมแต่ดอกหอม
เอาแต่ดอกหอม
แม่น
มื้อเช้าก็เก็บไปแล้วร้อยเนาะ มื้อวานมื้อเช้ามื้อวานโอ้ยมันบ่แม่นร้อยเด้อ ก็หลายอยู่อะเนาะ สองสามร้อย มันดอกใหญ่พี่น้องมันก็กำได้ได้ง่ายได้เร็ว
แม่นดอกอวบ
ดอกเพิ่นอวบค่ะ ก็กำได้ใหญ่เนาะบัดนี้ก็ได้
นี่
ได้ขาย ได้หลายกำ มึงแต่ละดอก
มื้ออื่นก็คือสิได้แล่น
ถ้าเบิ่ง
เนาะพี่น้องผักอย่างละน้อยแต่กะหล่ำปีนี้
บ่มีแล้ว
บ่มีครับแต่ว่ามีอยู่หักบ่ทัน
มีอยู่มันบ่ทันห่อบรอกโคลีก็พ่อพ่อเศร้าตัดก่อน
หุ่มเต็มที่แม่น <laughs> บล็อกโคลีบล็อกโคลีก็
ใหญ่บ่ทัน
งดครับงดตัด
ทุกอย่างคือคือใหญ่บ่ทันนะคะคือขายแบบขายหลวดเลยเนาะก็
ว่าใหญ่บ่ทัน
แต่ว่าก็ ก็บ่แม่นว่ามันบ่ได้ได้ได้เวลามันได้ตัดมันก็ได้เวลาอยู่แต่ว่า
กะเพิ่นมาเอาซุมื้อเนาะ
แม่นค่ะ
ผักก็ใหญ่บ่ทัน
มันก็บ่พอขาย
<laughs> แม่น แต่ว่าดอกหอมนี่ดอกหอมนี่เก็บได้ซุมื้อ
ขนาดว่า ขนาดว่าหลายจ้ะว่าเนาะ ดอกหอมเก็บได้ซุมื้อต้นหอมผักชีพวกคะน้าจั่งซี้เราก็สามารถเก็บไปจำหน่ายในบ้านได้เนาะ
แม่น
เพิ่นก็เปลี่ยนแนวกิน ของเพิ่นไปเรื่อยๆแล้วมื้อนี้เพิ่นกินผักนี่มื้ออื่นเพิ่นกินผักนั่นไป นี่ก็คือผลงานอีกแรงหนึ่งของเฮาจ้ะหลังจาก ที่มื้อเว้นเนาะมื้อเว้นนี่ส่ง ผักให้พี่น้องไปกะหลายเติบอยู่ค่ะอันนี้ อันนี้อันนี้รอบแรงเด้อจ้ะพี่น้องนี่
หมดแล้วเด้อบล็อกโคลี
บรอกโคลีก็เกือบหมดแล้วค่ะ กะสิได้กะสิได้กระปิบกระป้อยอันนี้ อันนี้ก็คือหยอดที่เพิ่นสั่งเนาะค่ะ สามร้อยกว่าบาทเนาะ อันนี้ก็สิเฮ็ดขายมื้ออื่นค่ะนี่พี่น้อง เป็นผักซีลาวผักซีจีนแล้วก็มีต้นหอมเนาะค่ะนี่
คะน้าดอกหอม
คะน้าแล้วก็ดอกหอมค่ะ มื้ออื่นนี่สิมีเก็บอันนี้เนาะ สิมีเก็บ ผักบุ้งมาเพิ่ม สิมีเก็บผักบุ้งมาเพิ่มเนาะค่ะมื้ออื่นเนาะ
แม่น
ก็สิมีซ้ำนี่แหละที่ผักสิสิแล่นออกขายแต่บ่รู้ว่าสิได้บรอกโคลีหรือว่ากะหล่ำปีไปเสริมบ่หัวละ
บ่บ่กะหล่ำปีบ่ได้
ห้าบาทสิบบาทเนาะจักสิได้บ่แต่ว่าถ้าบ่ได้ก็ไปซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะกับดอกหอม
บ่ได้กะหล่ำปีบ่ได้เลย
ดอกหอมนี่เก็บได้หลายแฮงเก็บบ่ทันหมดเด้นี่
แม่นเผลอๆก็สิไปเก็บอีกมื้ออื่นเช้า
แต่ว่าต้องเร่งเก็บให้บ้านบ่ให้เพิ่นบ้าน
แม่นเพราะว่าหอมมันล่มแล้วมันสิเหลือแต่
บ่เป็นหยังเฮาต้องให้ดอกมันใหญ่อวบก่อน
เอาเก็บดอกออก
แต่ว่าเก็บเบิดแล้วล่ะโตโตดอกอวบๆนี่เหลือแต่นานถึงเฮาบ่ได้เก็บ ไป ลาไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะเอาไว้ส่ำนี้เลยเนาะอ้าย เอาไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ